สวัสดีครับ ร้าน GT Costume นะครับ วันนี้เราพามาชมผลงานนะครับ การแต่งไฟนะครับ ลงบนลงบน Honda Accord จี แปด นะครับ โดยทีมงาน GT Costume ครับ ผลงานก็เนียนๆเช่นเคยนะครับ ไม่เห็นสายไฟนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะใช้บริการนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า เก้า หก หก แปด ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ GT Costume ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ กับผลงานการแต่งไฟนะครับ ลงบนลงบน Honda Accord จี แปด นะครับ สวัสดีครับ